สังเคราะห์แสงใบของเขาบัดพอเขาถืกแสงถืกแสงสว่าง เขาก็สิเขียวแบบนี้ล่ะจ้าพี่น้องแล้วก็รดน้ำก็อย่า เอ่อรดน้ำก็อย่าให้หลายเด้อจ้าเพราะว่าตอนนี้บ่ทันได้มีแดดเนาะจ้าตอนนี้บ่ทันได้มีแดดบ่ทันได้อ่าต้องการ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายสุผู้สุคนนะคะมื้อนี้กลับมาพบกับไก่คือเก่าในช่องของ Kai thai in uk channel มื้อนี้พาพี่น้องอยู่ในบ้านจ้าพี่น้องตอนนี้อยู่ประเทศอังกฤษกะมากๆเลยเนาะจ้าตอนนี้อยู่อ่าในบ้านไก่ก็สิหากิจกรรมอีหยังต่างๆเฮ็ดเนาะจ้าแล้วที่นี่มื้อนี้ก็ถึงเวลาของเฮาแล้วที่เฮาสิได้เตรียมอ่าเมล็ดพันธุ์นั่นก็คือเมล็ดพันธุ์พริกนั่นเองเนาะจ้ากะสิเอามาอ่าบ่มเม็ดแล้วกะสิเอาไปเพาะในกระถางก่อนเนาะจ้าเพราะว่าเป็นหยังคือเพาะเร็วแท้อันนี้จากประสบการณ์ของไก่เนาะจ้าคันซุว่าเฮาเพาะช้าพริกเฮาสิแดงบ่ทันหนาวจ้าพี่น้องเฮาเพาะในตอนนี้อายุเอ่อต้นของเขากะสิอ่าแก่กะสิอ่าปรับตัวได้ทันกับอ่าอากาศหนาวของอ่าประเทศทั้งยุโรปของเฮาเนาะจ้าเฮาสิได้แดงทันหนาวอันแน่จักหน่อยก็สิอยู่ประมาณสาม สามสี่เดือนนึงนะจ้าพี่น้องบ่หลายเนาะจ้าเฮาก็เลยได้หาวิธีเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างจ้าพี่น้องคนในเมืองหนาวเฮาต้องหาทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเฮาสิได้เก็บผลผลิตของเฮาอยู่ในสวนอยู่เอ่อทางเมืองหนาวกันเนาะจ้ามื้อนี้ก็เลยสิพาพี่น้องมาเลยมาเฮ็ดคลิปวิดีโอดีๆมาฝากพี่น้องกันจ้าเพื่อผู้ใดอยากเพาะเองเนาะจ้าจ้าพริกเม็ดพริกที่เฮาได้มาแล้วเนาะจ้าไก่ก็สิมาเอามาแช่น้ำไว้คืนนึงเนาะจ้าให้อ่าเม็ดเขาพองโตแล้วก็สิงอกได้ดีเนาะจ้าไก่ก็สิเอามาอ่าใส่กระดาษทิชชู่เพื่อเฮาสิเอาไปทำการบ่มเม็ดกันเนาะจ้านี่ล่ะจ้าเดี๋ยวเฮามาเฮ็ดกันเลยเนาะจ้าสำหรับคนที่เพิ่นยังทันได้รู้เนาะมือใหม่ที่เพิ่นอยากสิปลูกพริกเพาะพริกไว้ท่าปลูกเองอยู่ในบ้านเนาะจ้าเนาะนี่จ้าเฮาก็เอาเม็ดพริกของเฮามาใส่อ่าตะแกรงเนาะจ้าเพราะว่าจะได้เอาไปใส่อ่ากระดาษทิชชู่ยากเด้อจ้าพี่น้องไก่ก็สิเอาใส่แบบนี้ล่ะจ้าหลังจากนั้นไก่ก็สิเอาน้ำพรมๆกระดาษทิชชู่จักหน่อยคันอยากให้งอกเร็วๆก็เอาไปเฮ็ดได้เลยเด้อจ้าอยู่ใดก็เฮ็ดได้เนาะจ้าเนาะเพราะว่าเฮาอยากได้ผลผลิตเร็วๆเนาะจ้าไก่ก็สิซุบน้ำแบบนี้เนาะจ้าซุบน้ำให้เปียกๆแบบนี้เนาะแล้วเฮาก็อืมมันก็ปิดจ้าสิเอาจักสั้นหนึ่งก็ได้เนาะจ้าสิเอาจักสั้นหนึ่งก็ได้เอาจักสั้นหนึ่งเนาะจ้าเนาะ กล้องหรือพริกของเฮาพี่น้องก็เขียนชื่อไว้ในเด้อจ้าเดี๋ยวมันสิลืมเนาะจ้าเพราะว่าต้นพริกที่เฮาที่เขาเกิดออกมาแล้วน่ะเขาก็สิเป็นอ่าต้นแบบคือๆกันแหมจ้าพี่น้อง นี่คันผู้ใดอยากสิเอาไปเพาะขายเนาะจ้าสำคัญเลยก็คือคันซุว่าลูกค้าเฮาซื้อไปแล้วมันบ่ตรงปกเนาะจ้าเขาก็สิเสียได้เนาะจ้านี่ล่ะเฮาก็เอาใส่ก็สิเอาใส่แบบนี้เนาะจ้าแล้วก็เอาใส่กล่องเพาะหลายคือเก่าจ้าพี่น้องบ่ได้เอ่อ เพาะหลายคือเก่าเลย กะเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้านี่ก็คือแบบนี้เนาะจ้าเนาะนี่ล่ะเดี๋ยวไก่ก็สิเฮ็ดเบิดเลย เดี๋ยวเรามาทำกัน คันเฮาเฮ็ดแบบเนี่ยมันสิบ่ต้องเสียเวลาเฮาอ่า รอได้จ้ะพี่น้องอันใดที่มันบ่งอกภายในสามมื้อหรือสี่มื้อเฮาไปไว้หม้องที่มันร้อนแล้วนะจ้าเฮาก็อ่าสิได้รู้เนาะจ้าว่ามันงอกหรือบ่งอกเฮาก็เพาะใหม่เรื่อยๆเนาะจ้าเพราะว่าเฮาอ่ามันสิมีความชัวร์หลายกว่าที่เฮาสิเอาไปลงเม็ดเลยโดยที่มันบ่ทันได้ออกรากอันนี้ของไก่ออกรากแล้วไก่ก็สิเอามาใส่กระถางแบบนี้เฮาก็รู้เลยว่าเขาสิงอกดีเขาสิงอกเนาะจ้ะเนาะ อ่าเฮาเขาเฮาสิบ่ อ่าต้องเสียเวลาแบบนี้แหมจ้ะ นี่แบบพอได้แบบนี้แรกก็จะเอาใส่ถุงพลาสติกแบบนี้ นี่จ้าพี่น้องพริกที่เฮาเอาใส่กระดาษทิชชู่แล้วก็เอาใส่กล่องไก่ก็สิเอาใส่ถุงพลาสติกไว้แบบนี้แล้วก็มัดปากแล้วไก่ก็สิเอาไปใส่ไว้อยู่ใกล้ๆฮีเตอร์อ่าไก่อยู่เมืองหนาวเด้อจ้าไก่ต้องหาอ่าหม่องอุ่นๆให้เขาอ่าสามมื้ออ่ามันงอกแบบใดเดี๋ยวไก่สิพาพี่น้องมาเปิดเบิ่งนะจ้าแต่คันซัวบางเจ้าบางอ่าเม็ดพันธุ์มันก็อาจสิงอกช้าก็สิเอาไว้จักสามถึงสี่มื้อนี่เนาะจ้าอันนี้ของไก่มันเป็นเม็ดพันธุ์ที่ ไก่เก็บเองแล้วมันก็ยังใหม่อยู่มันก็อาจสิงอกเร็วอ่าคันเฮาบ่มไว้แล้วนะเฮาก็ต้องคอยมาเปิดเบิ่งเรื่อยๆเนาะจ้าภายในสามมื้อถึงสี่มื้อเนาะจ้านี่ละจ้าเดี๋ยวเฮาไปไว้ในฮีตอยู่ใกล้ๆฮีเตอร์กันเนาะจ้า เม็ดไว้ เขามาเปิดเบิ่งในมื้อนี้เนาะจ้าว่าเขาสิงอกดีขนาดใดเนาะจ้านี่ เอามาเปิดเบิ่งกันเลยอันนี้ไก่ใส่เวลาอยู่ประมาณสี่มื้อเด้อจ้าสี่มื้อ วู้อันนี้บักพริกอัน บักพริกมณีขาวที่ไก่เก็บพันธุ์เองเนาะจ้า มณีขาวว้าว ขาวเต็มเลยจ้าพี่น้อง นี่เด้จ้า พูล่ะขาวงามเลยจ้า นี่กะงอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะจ้านี่ ก็สิได้หน้าตาแบบนี้เนาะจ้าแล้วเราก็สิเอามาใส่อ่าเนี่ยมันสิได้ชัวร์ๆกับการที่เราสิเอาไปปลูกหรือให้มันงอกเร็วกว่าอ่าปกติเนาะจ้า จากนั้นดินเนาะจ้ะดินที่ไก่สิเอามาใส่เนี่ยจ้ะสิเป็นดินที่ล้วนซุยเนาะจ้ะไก่สิร่อนก่อนจากต้นไม้ใหญ่ที่เป็นดินที่เขาย่อยสลายแล้วอ่าที่เป็นปุ๋ยแล้วไก่ก็เอามาร่อนรวมกันจ้ะเพื่อเฮาสิได้เอ่อเสริมอาหารให้เขาอีกเนาะจ้ะเพราะว่าดินอ่าต้องเป็นดินที่ล้วนซุยเนาะจ้ะการเจริญเติบโตเขาสิได้ดีกว่าแล้วก็รากของเขาก็สิไปได้เร็วกว่าเนาะจ้ะอ่าความอ่าการเจริญเติบโตก็สิดี กว่าเนาะจ้ะเนาะอันนี้ก็คือ peat moss เลยนะจ๊ะเป็น peat moss ที่แบบว่าอ่าของไก่เองที่ไก่หามาเนาะจ้ะเนาะนี่ละเดี๋ยวไก่ก็สิเอามาใส่กระถางเป็นกระถางมีอยู่สองสองสูตรแล้วจ้ะสองอ่าสองอ่าวิธีที่ไก่สิเอาเม็ดมาใส่กระถางแบบนี้เพื่อไก่สิได้เพราะว่าไก่บ่มีพื้นที่ในบ้านหลายไก่ก็เลยต้องเอาอ่าเม็ดพันธุ์ต่างๆของเม็ดพันธุ์น่ะมาใส่หม่องนี้แล้วเราก็ค่อยไปแยกต้นอีกก็ได้แบบนี้ก็ได้เนาะจ้ะหรือผู้ใดที่เอาไปใส่เป็นหลุมๆไว้ไก่ก็มีอีกวิธีหนึ่งเดี๋ยวไก่สิพาไปเบิ่งเนาะจ้ะเดี๋ยวไก่สิพาพี่น้องมาเฮ็ดอันนี้ก่อนเนาะจ้ะนี่เนาะจ้าเฮาก็สิได้อ่าเม็ดพริกแบบนี้เนาะจ้าจากนั้นไก่ก็สิเอาดินที่ไก่ร่อนแล้วอ่าแบบนี้เนาะจ้ามาเอาถมเลยเนาะจ้าเนาะเอามาเอามาโรยให้เต็มเลยนะจ้าบัดพอเฮาเอากบไว้แบบนี้เรียบร้อยแล้วเนาะจ้าไก่ก็สิเอามือกดนะจ้าพี่น้องเอามือกดให้แน่นๆเลยนะจ้าเพราะว่าอ่าเฮาสิให้รากของอ่าพริกติดกับอ่าดินได้ดีเนาะจ้าเนาะก็สิบ่เฮ็ดบัดพอแบบไอ้ถึงเวลาแยกมันก็ดินก็สิบ่อ่าหลุดกระจุยกระจายแบบนี้แหมจ้านี่ก็สิกดแบบแบบนี้เลยเนาะจ้าเอ่อนี่กดให้แน่นแบบนี้เลยจ้ากดบ่ต้องย้านว่าเขาสิบ่งอกเด้อจ้างอกแน่นอนนะคะเพราะอันนี้คือจากประสบการณ์ของไก่ที่ไก่เฮ็ดมาแล้วมันได้ผลเนาะจ้าเลยอยากสิเอามาแบ่งปันพี่น้องจากนั้นจ้าไก่ก็สิเอาน้ำไก่ก็สิเอาน้ำมาหดแบบนี้เนาะจ้าหดให้เปียกๆเลยเนาะจ้าเปียกให้หดเทียเดียวแค่นั้นเนาะจ้าแล้วเราก็เอาไปใส่ถุงดำหรืออ่า อ่าผ้าถุงพลาสติกคลุมไว้อีกเที่ยหนึ่งเนาะจ้า นี่จ้าบักพริกมื้อนั้นที่ไก่พาพี่น้องเฮ็ดเนาะจ้ากะงอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วงอกดีมากๆเลยเด้อจ้าพู้นล่ะ แล้วจากนั้นเนาะจ้าเฮาก็เอามา เอามาอ่าให้เขาสังเคราะห์แสงเนาะจ้าแล้วให้เขาได้มีอ่าต้นอ่าบ่ให้ยืดหาแสงคันซัวมันงอกแบบนี้เนาะจ้าเฮาเห็นแบบเนี้ยเนาะจ้างอกแบบเนี้ยเฮาก็ฟ้าวเอามา งอกแบบเนี้ยจ้ะเฮาก็ฟ้าวเอามาใส่อ่าแสงสว่างเลยเด้อจ้ะเพราะว่าเขาคันเฮาเอาไว้อยู่ในกล่องหรือเอาไว้อยู่ในบ้านที่มืดน่ะจ้ะพี่น้องเขาสิยืดหาแสงแล้วต้นของเขาก็สิยาว แล้วเลยต้องฟ้าวเอาออกมาให้พ้อแสงนี่มื้อคืนนี่ยังเป็นสีอ่าเหลืองๆอยู่เด้อจ้ะบัดพอเขาพ้อแสงเขาพ้อเนี่ย อากาศที่แบบ สว่างแบบนี้เนาะจ้ะอยู่อังกฤษก็บ่ทันได้มีแดดเนาะจ้ะเฮาก็สิเอามาไว้อ่าให้แสงสว่างเขาก็สิบ่ต้องยืดหาแสงหลายเนาะจ้ะนี่จ้ะนี่แหละเขาก็สิใหญ่เขาก็สิอ่าใบเขียวใบหยังแบบนี้เนาะจ้ะแล้วจากนั้นไก่ก็สิมาบำรุงอีกเที่ยหนึ่งก็ตอนที่เขา อ่า มีใบแท้ขึ้นมาสองใบเนาะจ้ะก็สิเป็นสี่ใบแล้วแม่นบ่อันนี้ก็คือใบแท้กำลังสิเริ่มออกมาเนาะจ้ะแล้วจากนั้นไก่ค่อยสิมาบำรุงอ่าปุ๋ยที่พี่น้องมีในบ้านเลยเนาะจ้ะอันนี้ก็ก็บำรุงด้วยธรรมชาติของไก่ก็คือน้ำหมักของไก่นั่นเองเนาะจ้ะนี่ละจ้า เป็นวิธีอีกวิธีหนึ่งที่ทุกคนก็สามารถสิเฮ็ดได้เนาะจ้ะอ่าเพราะว่าไก่เพาะหลายแล้วไก่บ่มีพื้นที่เนาะอันนี้ก็คือไก่เพาะใส่หลุมจ้ะผู้ใดมีหลุมเป็นถาดๆแบบนี้ ก็สามารถเฮ็ดไว้แบบนี้ได้เลยเนาะจ้ะมันสิได้สะดวกสบายในเวลาที่เราไป อ่าไปแยกเนาะจ้ะอ่าที่ไก่เฮ็ดตอนต้นน่ะมันสิยากแหน่จักหน่อยแต่อันนี้อ่าสำหรับผู้ที่มีพื้นที่คันบ่มีพื้นที่ก็บ่เป็นหยังเด้อจ้ะเฮ็ดอันตามอ่าขั้นต้นของไก่ได้เลยเนาะจ้ะอันนี้จ้าพี่น้องคลิปนี้ก็พาพี่น้องมาบ่มเม็ดมาเพาะเม็ดอ่าพริกเนาะจ้ะที่อ่าไก่อยู่ในเมืองหนาวหาวิธีอ่าง่ายๆมาฝากพี่น้องกันเนาะจ้ะเอาเคล็ดลับดีๆมาฝากพี่น้องคือเก่ากับพี่น้องว่าอันนี้มันคือจากประสบการณ์ของไก่ที่ไก่ได้เฮ็ดมาทุกๆปีแล้วไก่ว่ามันดีไก่ก็เลยอยากสิเอามาแบ่งปันพี่น้องคันคลิปนี้ผู้ใดมักก็อย่าลืมนะจ้าฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะจ้าไก่จะได้หาคลิปใหม่ๆคลิปดีๆมาฝากพี่น้องเพราะว่าอ่าตอนนี้ไก่ก็อาจสิลงคลิปอ่าเข้าสวนหรืออิหยังอ่า บ่หลายเนาะจ้าเพราะว่าตอนนี้อยู่อังกฤษกันหนาวมากๆเลยจ้าก็ สิเอาอันใดที่พอที่สิเอามาแบ่งปันพี่น้องได้ก็เอามาแบ่งปันพี่น้องจ้าจั่งใดคลิปนี้ก็อำลาพี่น้องไว้เพียงเท่านี้คันผู้ใดมักก็อย่าลืมเด้อจ้า สวัสดีจ้าบ๊ายบายค่ะ